สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ วันนี้ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะฮะ เมื่อวานให้คำมั่นสัญญาไว้ว่าวันนี้จะมาพูดเรื่องของพี่น้องชาติพันธุ์ เรื่องของการยื่นหนังสือถึงรัฐบาลชุดใหม่ ในการดูแลแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิต่างๆ แต่ปรากฏว่าผมเดินทางมาทำภารกิจต่างจังหวัดนะฮะ มาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนตามที่ได้มีการร้องขอมา ก็เดินทางกันเหนื่อยฮะ ทางก็ไกลแล้วก็ฝนก็ตกตลอดทาง การขับรถขับราก็ต้องระมัดระวัง ถึงผมไม่ใช่เป็นคนขับรถเองก็ตาม แต่ก็ต้องชวนพูดชวนคุยนะฮะ กลัวโชเฟอร์จะหลับใน ดังนั้นก็เลยเหนื่อยพอสมควร วันนี้ก็ยังไม่ได้ออกอากาศนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของที่ให้คำมั่นสัญญาไว้ พรุ่งนี้นะฮะ ช่วงใดก็ตามที่ผมมีโอกาส ผมก็จะมาออกอากาศแล้วก็นำเสนอสิ่งที่จะเสนอกับรัฐบาลไปหลายข้อนะครับ เพื่อที่จะให้รัฐบาลนะช่วยเหลือดูแลแก้ไขปัญหา ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนรากหญ้า ให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ หรือแม้แต่เรื่องของแรงงานต่างด้าว คนดีเราก็ต้องยินดีต้อนรับ คนไม่ดีนะเราก็ต้องผลักดันกลับ ไม่อย่างนั้นบ้านเมืองก็จะเกิดความไม่สงบ ไม่ว่าเราจะไปอยู่หน้าแห่งหนตำบลใดก็ตามในโลกนี้ แน่นอนฮะ เราไปอยู่พม่า ลาว เขมร เวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์ หรือแม้แต่อเมริกา อังกฤษ เราก็ต้องเคารพในกฎหมายของประเทศนั้นๆ นั่นคือสิทธิที่พึงมีพึงได้ที่เป็นจริง ถ้าเราไม่เคารพในสิทธิของเขา แล้วจะให้เขามาเคารพสิทธิของเราย่อมเป็นไปไม่ได้ เราไม่ให้เกียรติเขา แต่เราจะให้เขามาให้เกียรติเรา ก็เป็นไปไม่ได้เช่นกันนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องกราบขออภัยที่ไม่ได้ออกอากาศไว้ พรุ่งนี้เจอกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ